สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องป้องไป ทักทาย FC สุผู้สุคนนะคะ ช่วง เที่ยงกว่าๆบ่ายๆบ่ายแล้วล่ะ โอ้บ่ายตัวบ่ได้บ่ายสองสิบ่ายสองแล้วตัวละ สมพ่อพะเยขึ้นมากินกาแฟล่ะแม่ เพิ่นกินอาหารแล้วเพิ่นลงไปกินอาหารตั้งแต่10 โมงมื้อนี้ยายบลเฮ็ด เดี๋ยวกินให้กินแต่เช้า กินแล้วเพิ่นก็เลยลงไปผ่าฟืน ยายบลก็ซักผ้าซักหยังแล้วเอาไปตากเรียบร้อยแล้วก็เลย ทำความสะอาดห้องน้ำแล้วก็เลย มา ขึ้นมาเห็นแต่เราขึ้นมา ชงกาแฟมา เราเห็นกินกาแฟดำเนาะเราก็เลยต้มไอ้เครื่อง เฮ็ดกาแฟแล้วหั่นล่ะ เสียงบอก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  ยายบลเลยมา ยายบลก็เลยว่างก็เลยมาเปิด โทรศัพท์เบิ่งคอมเมนต์พี่น้อง ก็เลยมาเบิ่งคอมเมนต์ มานั่งตัดเล็บไปนำก็เลยสิมาตอบคอมเมนต์ก็เลยสิมาเว้าสู่กันฟังสิมา ทักทายกันเนาะมื้อนี้เนาะ อันที่คลิปยายบลลงมื้อนี้ก็คือเป็นคลิปของเมื่อวานตอนเย็นๆเนาะเพราะว่า ยายบลจะเฮ็ดคลิปไว้ยามมื้อแลงแล้วก็จะมา อัปโหลดตอนเช้าเวลายายบลตื่นจากที่นอนก่อนจะลงมายายบลก็ อัปโหลดซะก่อนแล้วจังค่อยลงมาจังซี่นะแต่มันก็เป็นคลิปของเมื่อวาน เอามื้อนี้ก็เดี๋ยวยายบลจะ มีหยังจะมาเว้ามาตอบมาหยังกันเนาะ สำหรับ คอมเมนต์ในคลิปนะคะทุกคน มันก็ คันเฮามีคลิป ได้ทักทายกันได้เว้าได้จากันมันก็จะมีคำถามมันก็จะมีคำตอบ แบบต่อเนื่องมาแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ ในการที่ว่า เฮาว่าจะบ่อัปเดตจะบ่เว้าอีกแล้วนะเรื่องต่อวีซ่าเนาะ ก็บ่เป็นหยังก็เว้าไปได้แต่ว่ามันก็ยังบ่ทันถึงเวลาที่ว่าเราจะต่อหรือว่ายังไม่ต่อ แต่ก็คือโสกันได้ซื่อๆนั่นบัดนี้ก็เลย มีหลากหลายความคิดเห็นนะคะแสดงความคิดเห็นมีทั้งแบบว่า ส่วนมากก็คืออยากให้ยายบลอยู่ต่อนะคะพี่น้องถ้าต่อได้นะ ยายถ้าเป็นไปได้ถ้าต่อได้อยากให้ยายอยู่กับตาลูนี่ไปก่อน อยู่ยาวๆไปเลยพักผ่อน สำหรับ คอมเมนต์ที่เพิ่นอยากให้ยายบลอยู่กับพ่อใหญ่เนาะ บัดนี้ยายบลน่ะคือ เฮาก็ อยากกลับไปทำมาหากินของเฮาเพราะว่าอยู่นี่เฮาบ่มีแนวเฮ็ดแม่นบ่พี่น้อง แล้วรายได้มันก็บ่ได้เพิ่มพูนเพราะว่าพ่อใหญ่เราก็ให้แบบ ส่งเสียทางบ้านให้เรา การกินอยู่นำเลาอยู่นี่เราจัดการจ่ายเองเบิด แม่นบ่ล่ะ แล้วเราก็บ่ได้โอนเข้าบัญชีไว้ต่างหากให้เฮาต่างหากเด้ อันนี้เป็นเงินเก็บของเธอเด้อ อันนี้เป็นเงินเธอส่งกลับบ้านเด้อบ่ได้แบบนั้นนะคะ ก็คือ you จะส่งกลับบ้านเท่าใดต่อเดือน อันนี้คือตกลงกันแล้วก็ตามนั้นเราก็ส่งให้ตามนั้น แล้วก็ค่ากินค่าอยู่อยู่ที่นี่ก็คือเราก็ support ทุกอย่าง จ่ายเองทุกอย่างยายบลบ่ได้จกกระเป๋าบ่ได้หยัง แต่เฮาบ่ได้มีรายได้ นอกเหนือจากนั้นเด้พี่น้อง หันละบัดนี้มันก็เลย มีคำแนะนำมาเนาะค่ะเนาะ มีคำแนะนำมาว่ายายถ้ายาย อยากอยู่ ถ้ายายจะอยู่ยาวๆ อยากแนะนำให้ยายไปเรียนแล้วก็หางานทำ อันนี้ยายบล เคยมาเว้าหลายรอบแล้วเด้อพี่น้องเด้อในการที่จะ ไปเรียนแล้วก็หางานทำเนี่ยอยู่ Sweden เนี่ยยิ่งอยู่แถวแถวบ้านพ่อใหญ่นี่ งานหายากนะคะ มันเป็นชนบทด้วย มันเป็นตำบลอำเภอเล็กๆนะคะ มันบ่ได้อยู่จังเยตบอย มันบ่ได้อยู่จังสต็อกโฮล์มมันบ่ได้อยู่แบบ คนหลายๆ งานหลายๆนั่นนะพี่น้อง บัดนี้ การที่จะแนะนำให้ยายบลไปเรียนเพื่อจะทำงานน่ะ พี่น้องคิดเบิ่งว่ากว่าจะเรียนจบนะคะกว่าจะไปทดลองงานกว่าจะผ่านกว่าจะนู่นนี่นั่นยายบลเห็นตัวอย่างแล้วนะคะน้อง FC ที่เป็นคน อำเภอศรีดา ที่มาอยู่ก่อนยายบล5 ปีนี่พี่น้อง5 ปีนี้ยังบ่ทันได้บรรจุงานยังเรียนยังทดลองงานยังเรียนยังทดลองงานอยู่เท่าปานนี้นะคะ ยังบ่ได้เป็นโตเป็นตนยังบ่ได้งานเป็นแบบ บรรจุเป็นเงินเดือน เอกฉันท์อยู่พี่น้อง แล้วอายุเขาอ่ะ กำลังเฮ็ดกำลังสร้าง30 40หนึ่ง เขาตามผัวเขามาน่ะผัวเขาไปจดทะเบียนมาเอามาอยู่นำน่ะ เดี๋ยวบัดนี้ เขาก็ต้องหาเงิน ส่งเสียทางบ้านเอง หาเงินใส่ใจเอง เพราะว่าเขาก็อายุยังน้อยแล้วเขาก็ยังมีความ สามารถในการที่ไปเรียน แหมไปซักผ้าเล็บยายบลหักยายบลซักผ้าโดย ซักผ้าเอาเองเด้พี่น้องยายบลซักผ้าเองเด้อบ่ได้เข้าเครื่องเด้ออันนี้ ว่า ส่วนที่เอาเข้าเครื่องก็ตั้งหากให้พ่อใหญ่เราเอาไปลงไปข้างล่าง ส่วนที่เสื้อผ้านุ่งเล่นยายบลมันบ่ได้สกปรกบ่ได้เปื้อนอิหยังยายบลซักเองเห็นไหมพี่น้อง ซักมือแหม มันบ่ได้สกปรกหยังเอาไปปั่นยายบลว่ามันยับแล้วมันก็สีมันหมองหมองจังได๋บุเพราะว่ามันไปปนเสื้อผ้าหลายๆอย่างเนาะ นั่นล่ะยายบลก็เล็บเลยหักมานั่งตัดเล็บบัดนี้พี่น้อง หั่นล่ะบัดนี้ก็ ยายบลก็เลย จะบอกว่าการที่จะไปเรียนเนาะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย มันไม่ใช่เรื่องง่ายแล้วพี่น้องว่า เนี่ย ดูหน้าตายายบลเนี่ย ผมเนี่ยกำลังสิเทียมบักงาขึ้นมาเบิดแล้วเด้นี่ หงอกสองจากสองสีแล้ว อายุเด้อบัดนี้ถามอายุยายบลแน่ว่าอายุ <laughs> ยายบลเท่าใดพี่น้อง ยายบลสิ60อยู่มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่แล้ว ซึ่งมันใกล้วัยเกษียณเต็มทีแล้ว ถ้าบ้านเฮามันก็เกษียณแหละเด้ เป็นข้าราชการเป็นหยังเขาก็เกษียณแล้วเด้60 ปีนี่เขาบ่เอาไปกี้เอาเขาบ่เอาไปเฮ็ดหยังแล้วเด้เขาเอาไปเฮ็ดปุ๋ยเลยเด้พี่น้อง บัดนี้จะแนะนำให้ยายบลไปเรียนแล้วก็ไปหางานเฮ็ดเพื่อจะได้มีรายได้ส่งเสียทางบ้านบ่ต้องหนักพ่อใหญ่ อันนี้ก็ขอบคุณนะคะในการหวังดีเนาะเพิ่นก็หวังดีนั่นล่ะแต่เพิ่นอาจ จะบ่คิดว่า ยายเราก็อายุหลายแล้ว มันเลยวัยทำงานแล้วมันเลยวัยไปเรียนวัยไป หางานเฮ็ดแล้ว แม่นไปหางานเฮ็ดก็สู้เด็กน้อยบ่ได้ดอกพี่น้องก็สู้ผู้เขาอายุน้อยๆ การถ้าไปทดลองงานหรือว่าไป สอบไปฝึกงาน นายจ้างไสเขาสิมาเอาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าแล้วก็แถมความจำก็สิแม่นสื่อสารก็สิงูๆปลาๆแม่นบ่ล่ะมันก็สิบ่เก่งคือพวก เขาอายุน้อยๆ30 40 20 30ผู้เขาเกิดใหม่ใหญ่รุ่นเนาะความสามารถคล่องแคล่วว่องไว เขาก็ต้องนายจ้างเขาก็ต้องเลือกเอาคนที่ เขามีความสามารถแบบคล่องแคล่วว่องไวอายุยังน้อยเขาก็ต้องเอาแบบนั้นศักยภาพในการทำงานคล่องตัวกว่า เขาก็ต้องเอาแบบนั้นพี่น้อง บัดนี้จังเฮาแล้วมันกายแก่กายแกงแล้วคันให้เรียนมาพอสื่อสารนั่น ก็ว่าอยู่แต่ว่าสิให้เรียนแล้วมาหาเฮ็ดงานน่ะคงจะบ่คือดอก เพราะว่าพ่อใหญ่เลาก็ว่าแล้วมันเป็นไปบ่ได้แล้วมันนั่นมันเลยวัยเฮ็ดงานแล้วว่า แต่เราก็สิเกษียณแล้วเราก็สิได้วางมือแล้วก็สิเฮ็ดงานเจ้าของไปกอกๆแก๊กๆขายไม้ขายฟืนขาย รถขายลาประกอบรถขายนู่นนี่นั่นขายของเราไปจั่งซี้นะแต่ว่างานขับรถนั่นถ้าเราเกษียณณตอนนี้เราก็65แล้วนะแต่ว่าเรายังสามารถเฮ็ดงานได้อีก เราก็เฮ็ดไปซะก่อนจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วบัดนี้คนที่ บอกให้ยายบลไปเรียนแล้วไปเฮ็ดงานน่ะก็ขอบคุณอยู่ แต่เพิ่นก็อาจจะลืมนึกถึงหรือว่าบ่รู้อายุยายบลว่า ยายบลอายุหลายแล้วยายบลสิ60อยู่ลำมะลอนี่แล้วพี่น้อง มันบ่แม่นเด็กน้อยวัยรุ่นเด็กน้อย30 40พอสิได้ไป กระตือรือร้นขวนขวายหางานเฮ็ดเด้ คำว่าหางานเฮ็ดนี่ พี่น้องเอ้ยยายบล ยายบลบ่มักดอกบ่มักดอกการที่จะไปสื่อสารกับคนต่างประเทศงูงูปลาปลาภาษาเจ้าของน่ะ แล้วก็จะไปลำบากใจเป็นขี้ข้าเขาน่ะ บัดนี้สิอวยมาหารายได้อยู่ทางบ้านเฮาบัดนี้พี่น้อง มีเม่นหนึ่งเพิ่นเข้ามาว่า ถ้าได้เดือนละ3-4 หมื่นสิมาเฮ็ดหยังนี่สิมาอยู่หยังนี่ว่าซั่น อันนี้เพิ่น บ่รู้คือกันว่าเพิ่นเคยติดตามยายบลบ่เป็น FC ยายบลบ่หรือจั่งใดก็บ่รู้นะคะ การที่ยายบลมาเว้าเรื่องรายได้การค้าขายนี่ ยายบลอยากเอาสลิป แต่ละเดือนแต่ละออเดอร์มาโชว์ให้เราเบิ่งอยู่ แต่ว่าคนที่เป็น FC ยายบลแล้วก็เป็นลูกค้ายายบลน่ะ เพิ่นจะรู้แม่นความลาวตั้งแต่ข่อย ก็ออเดอร์นำเลาก็สั่งของนำเลา เดือนหนึ่งก็ ออเดอร์หนึ่งก็บ่น้อยบาทผู้ลางคนบ่แม่นหลักร้อยเด้พี่น้อง ผู้ลางคนหลักพันขึ้น2-3,000ขึ้นนะกล่องเดียวเนี่ยออเดอร์เดียวเนี่ย แล้วบัดนี้เดือนหนึ่งนี่ ยายบลสิได้จักออเดอร์คิดว่าเอา หาลางมื้อขายดีๆหาลางอาทิตย์ขายดีๆนี่ยายบลขนของไปส่งไปรษณีย์บ่ได้เพราะว่าไปรษณีย์บ้านยายบลห่างจากตัวอำเภอน่ะ ไปกลับเกือบ30โลเด้พี่น้อง ยายบลต้องขนของไปส่งทุกมื้อนะ มื้อใดของหลายคือยายบลบ่มีรถกระบะแม่นบ่ ยายบลบ่มีรถกระบะ ยายบลก็เอาใส่ซาเล้งไป ซึ่งบางมื้อมันบ่เบิด ยายบลต้องโทรให้ไปรษณีย์ รถไปรษณีย์มาเอาอยู่บ้าน มาเอากล่องพัสดุอยู่บ้าน ยายบลสิส่งแบบถ้าลูกค้าระบุมาว่าให้ส่ง ของไปรษณีย์ไทยหรือว่า ระบุส่งว่าเคอรี่ส่วนมากยายบลจะส่งเป็นไปรษณีย์ไทยเป็นหลักนะคะเพราะว่ายายบลเป็นสมาชิก นะคะสมัครเป็นสมาชิกไปรษณีย์ไทยเฮาก็เลยส่งไปรษณีย์ไทยเป็นหลักแต่ถ้าลูกค้าผู้ใดเพิ่นระบุมาว่าให้ส่งเคอรี่เด้อไปรษณีย์ไทยบ่สะดวกที่จะไปส่งบ้านข่อยยายบลก็ไปส่งเคอรี่ บัดนี้ถ้ามื้อใด ออเดอร์หลายๆยายบลเอารถซาเล้งขนไปบ่เบิดยายบลโทรเอา รถ ของไปรษณีย์มาเอานะคะมารับพัสดุอยู่บ้าน อันนี้ยายบลก็เคยลงคลิปให้เบิ่งนะคะว่า รถไปรษณีย์มาขนของอยู่บ้านเนี่ยเคยลงให้เบิ่ง แต่เพิ่นอาจจะบ่รู้ว่ายายบลขายของออนไลน์หรือหยังก็บ่ฮู้เพิ่นฮู้แต่เพิ่นฟังแต่ว่ายายบลอยู่บ้านยายบลขายของได้เดือนละ 3-4 หมื่น เดือนละ 3-4 หมื่นนี่ยังถือว่าหน่อยนะสำหรับแม่ค้าออนไลน์นะพี่น้อง แม่ค้าออนไลน์ที่อยู่ในโซเชียลเนี่ย ที่เขา โพสต์ขายไล่ขายนู่นนี่นั่นขายอ่ะแต่ยายบลแค่ทำคลิปนะคะแล้วก็โพสต์ Facebook แค่นั้นเอง ยายบลเฮ็ดใหญ่บ่ได้คือถ้าเราจะรีวิวขายหรือ ไล่ขายนู่นนี่นั่นขายทุกมื้อประจำตลอดเลยน่ะ ยายบลบ่มีของยายบลไม่มีของที่จะส่งเฮ็ดบ่ไหวเฮ็ดบ่ทัน คือเฮาเฮ็ดแค่ตามกำลังตัวเองยายบลบ่ได้จ้างลูกมือยายบลเฮ็ดเองเป็นธุรกิจครอบครัว ลูกเขยลูกสาวลูกชายพอเฮ็ดซอยแค่นั้นนะคะแค่นั้น คือแต่ยายบลเนี่ยเป็นตัวหลักเป็นคนปรุงเป็นคน เฮ็ดอีหยังทุกอย่างเนี่ยแต่ว่าลูกมือก็คือให้ลูก เฮ็ด เตรียมนั่นเตรียมนี่ให้เขาเฮ็ดซอย ก็ประมาณนั้นแล้วเฮาก็มา เฮ็ดคลิปขายแล้วก็โพสต์ ทั้ง Facebook ขายนะคะซึ่ง FC ใน YouTube เฮาก็หลายอยู่แล้วก็ใน Facebook ก็ 3-4 พัน ก็ประมาณนี้ ยายบลก็พอได้ขายยายบลก็ขายทุกมื้อขายไปเรื่อยๆขายบัดนี้เฮาก็มารวมยอดเบิ่งว่าแต่ละเดือน เฮาเฮ็ดยอดได้หลายปานใด มันก็จะมีสลิป โอนเข้านะคะเพราะว่ายายบลบ่ได้เฮ็ดแบบปลายทางเด้ยายบลเฮ็ดแบบโอนนะคะระบบโอนผู้ใดสั่งมาเพิ่นก็ โอนเงินเข้าบัญชีมันก็จะมีสลิปโชว์อยู่ใน LINE หรือว่าใน Messenger ของเฮานะคะตลอดเพราะตกสิ้นเดือนมาเราก็จะรวมยอดดูนะคะรวมยอดเบิ่งว่า ในบัญชีของเฮามีเงินโอนเข้าเท่าใด มีเงินจากการขายของเท่าใด นะคะเดือนหนึ่ง ย่างบ่ได้ก็ 20,000 30,000 นะคะ 40,000 50,000 ก็ยัง 50,000 มันจะยังอยู่ที่ 3-4 หมื่นนะคะยายบลจะรู้เลยว่ากำหนดที่ตัวเองทำแล้วก็ลูกค้าตัวเองมีระดับไหนจะอยู่ประมาณ 3-4 หมื่นนี่บ่ขาดต่อเดือนนะคะทุกคน บัดนี้เพิ่นบ่เชื่อ ด้วยที่เพิ่นเม่นมาแบบนั้นล่ะด้วยที่เพิ่นเม่นมาว่าได้เดือนละ 3-4 หมื่นสิมาอยู่หยัง นะอันนี้เพิ่นว่าจะมาอยู่หยังมาอยู่หยังมาอยู่นำคนที่เฮาฮักมาอยู่นำคนที่ เฮาคิดฮอดมาอยู่ที่นำคนที่เพิ่นดีกับเฮา support เฮาโน่นนี่นั่น นะคะยายบลบ่คุยเรื่องเงินเรื่องทองยายบลบ่เคยอวดโอ้ว่าเจ้าของรวยบ่เคยมาเว้าว่าฉันมีเงินเท่านั้นเท่านี้ กูมีเงินเท่านั้นเท่านี้ บ่หาบ่นั่นกูก็มีคนส่งเสียนู่นนี่นั่นพ่อใหญ่นี่เราส่งอยู่แล้วแต่ว่ายายบลบ่เคยสิมา เว้ารายได้รายนู่นนี่นั่นเจ้าของนะคะยายบลจะเป็นคนแบบนั้น ยายบลมีหน่อยก็เก็บมีหลายก็เก็บเหลือกินก็เก็บเหลือใช้ก็เก็บ เก็บจนแบบ support ครอบครัวตัวเองได้แม่นบ่มีพ่อใหญ่ยายบลก็อยู่ได้นะคะแต่บ่ทันมีพ่อใหญ่ ยายบลก็อยู่ได้แต่ก่อนอยู่กับพ่อใหญ่บิวเลาแฮงบ่ได้ส่งเสียยายบลแบบนี้ อยู่กับพ่อใหญ่บิวคนที่เลาตายอ่ะ เลาส่งให้บ้านให้พ่อยายบลเดือนละ 3,000 ตั้งแต่อยู่นำกันจนฮอดมื้อเลาป่วยเลาตาย นอกจากนั้นคือ ค่ากินค่าอยู่ ค่าเช่าบ้านเช่าหยังเลาเป็นคนออก ค่ากินเลาเป็นคนจ่าย ยายบลก็บ่ได้จ่ายอิหยังแต่ว่ายายบลต้องไปหาเฮ็ดงานเพื่อจะเก็บเงินเอง เลาจะให้ยายบลเฉพาะวันสำคัญอันนั้นน่ะ ที่อยู่กับตาบิวน่ะ เลาจะให้เฉพาะวันสำคัญก็คือวันคริสต์มาสวันเกิดวันวาเลนไทน์แล้วก็สิซื้อทองให้แล้วก็สิซื้อโทรศัพท์ให้ จั่งซั้นประมาณนั้น แต่เงินเป็นหยังยายบลคือมีเงินใช้เป็นหยังคือมีเงินเก็บยายบลไปเฮ็ดงานเด้ยายบลไปเป็นพนักงานทำความสะอาดโรงแรมมาเป็นแม่บ้านดูแลสวนดูแลบ้านพักดูแลบ้านเช่า จนว่าเลาตาย พอเลาตายยายบลก็มาขายของออนไลน์ เริ่มมี FC เริ่มมีคนรู้จักอยู่ในโซเชียลยายบลก็มาขายของออนไลน์ก็ขายน้ำพริกขายผ้าพันคอ ก็ต่อมาจนณซุมื้อนี้นะคะจนณซุมื้อนี้ FC ก็เริ่มหลายลูกค้าขาประจำก็เริ่มหลายณตอนนี้ก็ยังโทรถามมายาย ใกล้สิได้กลับไปรอกินน้ำพริก ยายใกล้สิดับใกล้สิกลับไป ปานใดสิได้กลับรอสั่งของรอสั่งครีม ลูกค้ายายบลมีนะคะมีแต่เนื่องด้วยที่ประมาณว่าเพิ่นคือจะบ่ค่อยได้เบิ่งแล้วก็บ่เชื่อยายบลเนาะเพิ่นเลยว่า ถ้าได้ฮอด 3-4 หมื่นสิมาอยู่เฮ็ดหยังสิมาอยู่หยังว่าซั่น ก็ เพิ่นถามมาแบบนี้ผมก็บ่รู้จัก สิว่าจั่งใดก็เลยอธิบายให้เลาฟังนะคะก็เลยอธิบายว่าประสาหยัง 3-4 หมื่นเนาะถ้าเฮ็ดเป็นธุรกิจใหญ่ๆอ่ะคือแม่ค้าออนไลน์คนอื่นน่ะ เขาได้เดือนละเป็นแสนเป็นล้านคันซั้นเขาบ่ห่างบ่มีบ่ร่ำบ่รวยกันดอกพวกแม่ค้าออนไลน์พ่อค้าออนไลน์ไลฟ์ขายของอ่ะ แต่ยายบลบ่ได้ไลฟ์ขนาดนั้นบ่ได้เฮ็ดขนาดนั้นเฮาเฮ็ดแค่กำลังเจ้าของเพราะว่ายายบลบ่ได้ไปรับแบรนด์คนอื่นมาตียายบลตีแบรนด์ของตัวเองนะคะตีเฮ็ดโลโก้ของเจ้าของเองเป็นน้ำพริกปลาทูคั่วแห้ง สูตรเจ้าของเป็นปลาร้าสับสูตรเจ้าของ นะคะอย่างอื่นก็คือเสริมเข้ามาหน้าแล้งหน้าหยังจั่งซี้ หน้าปีใหม่หน้าแล้งนี่ก็จะมีพวกปลาย่างพวกปลาแดดเดียว พวก ไส้กรอกพวกส้มหมูส้มงัวยายบลเฮ็ดเบิดเด้บ่แม่นว่าเฮ็ดน้อยๆเด้บ่แม่นเฮ็ดน้อยๆอย่างแต่เฮ็ดหลายอย่างแต่บ่ได้เฮ็ดหลายจนล้นมือจั่งซี้นะหั่นล่ะ เพิ่นก็อาจจะบ่เข้าใจเนาะ แล้วการ สำหรับคนที่บอกให้ยายบลไปเฮ็ดงานก็ฟังเด้อ ยายบลไปเฮ็ดบ่ได้ดอก เพราะว่าอายุหลายแล้วนะคะ อายุหลายแล้ว มันบ่แม่นสิ 40 50 เด้ มันสิ 60 มื้ออื่นมื้อฮือนี่แล้ว ยายบลน่ะ เห็นหน้าตาจั่งซี้น่ะ ยายบลเฒ่าแล้วเด้พี่น้อง บ่แม่นว่าสิบอกให้กันไปยักแย่ยักยันเฮ็ดงานเด้ เขาเบิ่งบัตรประชาชนแล้วเขาสิเอายายบลบ่พี่น้องเนาะ หั่นล่ะ เทิงพ่อใหญ่ลาวก็บ่ให้เฮ็ด ถ้าเฮาอยู่แบบว่าบ่คิดอิหยังเลย อยู่ไปมื้อๆ กินไปมื้อๆ แล้วก็ลาวส่งเสียทางบ้านให้ บ่ต้องคิดอิหยัง บ่ต้องอยากได้เงินเก็บ บ่ต้องอยากอิหยังจั่งซี้ มันก็ได้อยู่ แต่ว่ามันบ่แน่เด้ อนาคตของคนเฮา เอา มันก็บ่แน่เด้ ชีวิตของคนเฮา ถ้าเกิดมื้อใดเพิ่นเบื่อ เพิ่นบ่อันนั้นเฮาแล้ว ไล่เฮาหนี ไปกลับบ้านอยู่ ว้าย ตายแล้วบัดนี้ เฮาสิเอาเงินไสไปอยู่ไปกินในอนาคตข้างหน้า พี่น้องว่าบ่ เกิดมาเป็นคน เฮาก็ต้องดิ้นรน เฮาก็ต้องมีเงินเป็นของตัวเอง เฮาก็ต้องมีรายได้เป็นของตัวเอง บ่ต้องพึ่งพาคนอื่นตั๊วเนาะ ยายบลคิดจั่งซี้เด้พี่น้อง หั่นล่ะ เนาะ เอ้า ส่ำนั่นล่ะ เว้าไปหลาย <laughs> มันยาวมันยืด 20 นาทีแล้ว ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามาเม้น แล้วก็ผู้ใดคิดจั่งใดก็เม้นได้นะคะ แต่ว่าถ้าอันใดที่แบบว่าแปลกๆ เหมือนกับสงสัย ยายบลก็มาตอบให้จั่งซี้ล่ะเนาะ มื้อนี้ยายบลว่าสิลงไปข้างล่าง ก็คือบ่ทันได้หยังอยู่ดอก ตัดเล็บซะก่อน มันเล็บก็ขบ เล็บก็ฉีก จักอิหยังเป็นอิหยังดอกพี่น้อง มื้อวานไปหลกหญ้า ไปถอนหญ้านั่นล่ะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณมากมายค่ะ บ๊ายบาย